เรื่องย่อละครสุดแค้นแสนรักเรื่องราวความรักความแค้นระหว่างสองครอบครัวที่รอยแค้นฝังลึกมีอาจคืนดีกันได้ทำให้ความรักแท้ของหนุ่มสาวถูกอำนาจของความแค้นของคนคนเดียวกีดกันทำลายจนพังพินาศไปอย่างน่าเสียดายเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านหนองนมวัว จังหวัดนครสวรรค์เมื่อปีพุทธศักราช2515ซึ่งยังเป็นหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยบรรยากาศท้างทุ่งชาวบ้านต่างช่วยเหลือเพื่อคูณกันเป็นอย่างดีจนกระทั่งเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อสองครอบครัวคือครอบครัวนางแย้มกับตาเทืองที่มีลูกชายคือประยงได้แต่งงานกับอมพรลูกสาวของตาขันกับเม่งอ่ำ ชาวบ้านหมู่บ้านเดียวกันทั้งๆท,ที่นางแย้มเองก็ไม่ค่อยถิดใจลูกสะใภ้คนนี้เท่าไรนักแต่เธอก็ต้องตัดใจให้ทั้งคู่แต่งงานกันเพราะโยงรักอัมพรมากพร้อมกับตอนนี้อัมพรเองก็กำลังตั้งท้องลูกของประโยงอยู่เหตุการณ์ทุกอย่างกลับแย่ลงเมื่อตะเถืองสามีของนางแย้มตายกระทันหัน จากฝีมือของตาขันพ่อของอัมพรเนื่องจากทั้งคู่ทะเลาะกันเรื่องปล่อยน้ำเข้านานางแย้มโกรธแค้นเป็นอย่างมากสาดแช่งสาบแช,ช่งตาขันให้ถูกฟ้าผ่าตายทันทีที่รู้เรื่องและคำสาดแช่งดูเหมือนจะได้ผลเพราะคืนนั้นเองตาขันก็ถูกฟ้าผ่าตายตามกระเทืองไปสร้างความเศร้าโศกเสียใจให้ใหกับครอบครัวของอัมพรเป็นอย่างมาก แล้ววันนั้นอัมพรก็ปวดท้องคลอดลูกพอดีความโกรธแค้นของนางแย้มที่มีต่อครอบครัวอัมพรเพิ่มขึ้นทวีคูณนางแย้มเกลียดชังลูกสะพ้ายมากกว่าเดิมขัดขวางไม่ให้ประยงไปดูแลอัมพรและลูกที่โรงพยาบาลน,นางแย้มยังไม่ยอมให้ศพของตาขันสวดและเผาว,วัดเดียวกับตาเรืองอุไรน้องสาวของอัมพรทนไม่ได้ ไปดากลาท้อนหอกแย้มถึงสาลาสวดศพตะเทืองจนเป็นที่ร่ำลือถึงความปากสาตของอุไรที่กำลังปลูกต้นรักกับลือพงเจ้าของคิวรถประจำทางและกิจการห้องเช่าประจำหมู่บ้านทำให้เป็นช่องทางของนางแย้มที่ยุโยงโกูตาและนกเล็กพ่อแม่ของลือพงให้เกลียดชังอุไรพร้อมทั้งหมายตาลือพงไว้ให้พยอม ลูกสาวคนเล็กที่แอดชอบลือโพงอยู่หลังจากอ,อัมพรคลอดลูกชายแย้มตั้งชื่อให้ว่ายงยุทธอัมพรกล้ามกลืนกลับมาที่บ้านของประยงแย้มก็คอยด่าเหน็บแนมไม่หยุดหย่อนอัมพรพยายามอดทนแต่ความอดทนของอัมพรก็สิ้นสุดลงเมื่อแย้มพยายามจับคู่ประยงให้กับสุดาลูกสาวของเพื่อนรัก อัมพรรู้เรื่องจึงเกิดความหึงหวงและทะเลาะวิวาทกันอย่างหนักเหตุการณ์นี้เองทำให้แย้มถือโอกาสไล่อัมพรกลับบ้านและไม่ให้กลับมาอีกอัมพรกลับบ้านด้วยความชอกช้ำและคิดหาทางเอาลูกที่ยังอยู่กับแย้มคืนด้านอุไรก็เผลอใจแอบได้เสียกับลือพงซึ่งไม่อาจรอดพ้นสายตาของแย้ม อุไรกลัวแย้มจะเอาไปป่าประกาศให้ชาวบ้านรู้จึงขอร้องให้หรือพงรีบบอกพ่อแม่มาสู่ขอโดยเร็วหรือพงรับปากไปท,ท,ทั้งทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าพ่อแม่ไม่ยอมเพราะทั้งคู่ไม่ชอบอุไรส่วนประยงทนความคิดถึงอัมพรไม่ไหวดื่มเหล่ายอมใจเมาเลเทที่กระท่อมปลายนาจนอัมพรไปเจอ เธอช่วยเช็ดตัวและหาอาหารให้สามีกินทั้งรู่ปรับความเข้าใจกันอัมพรขอลูกคืนแต่ประยงขอลูกไว้เพื่อเป็นตัวแทนรักของอัมพรและสัญญาว่าจะไม่แต่งงานใหม่หากวันใดเขาแต่งงานอัมพรจะได้ลูกคืนอัมพรจึงตัดสินใจยกลูกให้ประยงและให้รักษาสัญญาให้ดี ด้านแย้มยังไม่หยุดความแค้นวางแผนให้ประยูนล,ลูกชายคนกลางทำให้อุไรกับลือพงเข้าใจผิดและเลิกกันโดยมีรถยนต์เป็นรางวัลหนึ่งคันประยูนับปากยังไม่กลัวบาปและทำตามแผนของแม่ตามผัวพันอุไรจนลือพงเข้าใจผิดอุไรเสียใจคิดว่าลือพงได้เธอแล้วก็ไม่ใหญ่ดี ทั้งคู่ทะเลาะกันรุนแรงแยมพอใจมากเวลาผ่านไปอัมพรยังแอบเอาข้าวไปส่งให้ประโยงทุกกลางวันความรักของทั้งคู่ยังเหมือนเดิมทั้งอัมพรเองก็ยังแอบไปหายงยุทธโดยพยอมขอช่วยในที่สุดแย้มก็จับได้ทําให้แย้มและอัมพรมีเรื่องตบตีกันจนถึงขั้นขึ้นโรงพัก ทำให้อุไรและอัมพรได้พบกับร้อยตำรวจตีทวีร้อยเวรบันทึกการแจ้งความชายหนุ่มถูกชะตากับสองพี่น้องมากอาสาไปส่งถึงบ้านแย้มจึงวางแผนทำให้ลือพงกับอุไรประกาศตัดขาดกันลือพงเองก็เผอไผ่มีอะไรกับพยอมสุดท้ายลือพงต้องแต่งงานกับพยอมอย่างไม่เต็มใจส่วนอุไรก็รู้ว่าตัวเองท้อง ประยงถูกหมากัดและเป็นไข้สูงจนต้องไปโรงพยาบาลและได้รู้ว่าประยงเป็นโรคพิสุนะาป้าระยะสุดท้ายและคงไม่รอดแน่อมพรมาดูใจประยงทันในนาทีสุดท้ายก่อนที่ประยงจะจากไปอย่างไม่มีวันกลับหลังจากประยงตายอมพรก็แน่ใจแล้วว่าไม่มีทางได้ลูกชายคืน ตัดสินใจพาครอบครัวย้ายไปอยู่ที่อื่นโดยมีทวีช่วยเหลือพาทั้งหมดไปหาทำเลค้าขายอยู่ในเมืองเพื่อตั้งหลักชีวิตใหม่ต่อไปปีพุทธศักราช2534หลังจากตัดสินใจย้ายมาอยู่ในตัวเมืองอุไรก็หาทำเลเปิดร้านขายข้าวแกงส่วนทวีพลาดลักจากอุไร ก็ได้ตกลงตรงใจแต่งงานกับคาพรมีลูกสองคนคือพนากับมายุรีส่วนอุไรก็คลอดลูกชื่อระพีพันธ์และฝ่ายครอบครัวของลือคงกับพยอมมีลูกชายชื่อลือชัยส่วนประยูนลูกชายคนเล็กของแย้มก็ได้แต่งงานกับสุดามีลูกด้วยกันสองคนคือปวาริศกับละรดา ยงยุทธนั้นแย้มไม่เคยคิดจะให้เจอกับแม่อย่างอัมพรแถมยังเสี้ยมสอนให้เกลียดแม่โดยบอกว่าอัมพรมีคนมาติดพันจนทิ้งสามีแล้วพ่อก็ตรอมใจตายเด็กชายถูกกรอกหูอยู่ทุกวันทำให้ฝังหัวว่าแม่ตัวเองเลวร้ายเกินกว่าจะให้อภัยเมื่อเวลาผ่านไปจนทุกชีวิตเติบโต และรู้จักกันในฐานะนักเรียนโรงเรียนเดียวกันสร้างความประทมทุกข์ให้กับอัมพรเป็นอย่างมากเพราะเวลาเจอลูกที่โรงเรียนตอนไปรับธนากับมยุรียงยุทธจะหลบลี้หนีหน้าเมอนเฉยไม่ใส่ใจใยดีเพราะแย้มกีดกันทุกวิธีทางและบอกว่าแม่ตนมีครอบครัวใหม่อย่างมีความสุขและไม่คิดเหลียวแลตน สำหรับธนากับมยุรีก็ไม่เคยนับถือยงยุทธเป็นพี่ชายเพราะเห็นการกระทำที่ยงยุทธแสดงกับอัมพรและไม่เคยเห็นเขากับมมยุรีอยู่ในสายตาว่าเป็นพี่น้องด้วยความห่างเหินทำให้น้อยคนนักจะรู้ว่าเป็นพี่น้องกันส่วนยงยุทธเองก็มีโรคประจำตัวคือหอบเหืดอตั้งแต่เด็ก ทำให้เขากลายเป็นคนอ่อนแอทั้งร่างกายและจิตใจแต่ยังดีที่มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้ยงยุทธเหนือกว่าธนาพี่น้องต่างพ่อก็คือหัดไทรัตลูกสาวเจ้าของกิจการร้านทองที่มีใจให้เขาคนเดียวมาโดยตลอดทั้งทั้งที่ธนาก็หลงรักหัดไทรัตอย่างหัวปักหัวปำและพยายามตามซื้อหัไทรัตทุกวิถีทาง จนฝ่ายหญิงรำคาญฮาไทยรัฐไม่รู้ไม่เคยรู้ความสัมพันธ์ของยงยุทธกับธนาส่วนปรวริตลูกชายประยูนก็มาตามจีบระพีพันธ์โดยที่อุไรไม่เคยชอบใจสุกนิดทำให้ระพีพันธ์คิดเรื่องของตนเองไม่ตกประทั่งช่วงสอบเข้ามาหาวิทยาลายัย แย้มอยากให้ยงยุทธติดคณะแพทยศาสตร์แต่ยงยุทธอยากเรียนวิศวกรรมศาสตร์มากกว่าผลออกมายงยุทธสอบไม่ติดคณะแพทย์สร้างความเสียใจให้แย้มจนเป็นลมพับส่วนระพีพันธ์ก็ทําให้อวยสงหวังเพราะเธอคือแพทย์หญิงในอนาคตเคียงคู่ไปกับหาไทยรัฐที่ติดคณะแพทย์เหมือนกัน แต่ในที่สุดยงยุตธสอบติดที่เชียงใหม่ส่วนปวบริศสอบติดนายร้อยทำให้นางแย้ลุมนักหนาและธนาก็ได้โคต้าด้านกีฬาของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งส่วนลือชายเรียนวิทยาลัยเทคนิคคบเพื่อนไม่ดีวันวันไม่สนใจการเรียนเข้าไปพัวพันกับยายเสพติดทำให้ถูกตำรวจจับติดคุกเสียผู้เสียคน สร้างความเสียใจให้กับพยอมและลืูพงมากลืูพงเองก็ทําตัวเป็นเสียยุ่งกับสาวๆมากหน้าหลายตาด้านอุไรเองก็สั่งรพีพันเด็ดขาดว่าห้ามไปเกี่ยวข้องกับลืูพงที่แอบมาหาลูกอยู่บ่อยๆส่วนรพีพันจุ้มใจที่อุไรขอให้เธอแกล้งทำดีกับปรวริศแล้วตีจากเพื่อให้ปรวริศเจ็บช้ำม,มากที่สุด รักพีพันอ่อนไหวทุกครั้งที่ได้เจอปวร,ริศและปวร,ริศก็รักระพีพันจนถอนใจไม่ขึ้นทานายัางตามรักหัทไทรัตไม่เสื่อมคลายปีพุทธศักราช2544เวลาผ่านไปทานากลายเป็นนักร้องนักแสดงที่มีชื่อเสียงเช่นเดียวกับละรดาซึ่งกลายเป็นดาราสาวสุดฮอต ล,ะละดาแอบชอบธนามานานแล้วแต่ธนาไม่เคยสนใจส่วนมายุรีเรียนจบกลับมาเป็นคุณครูยงยุธเองก็ได้เป็นผู้จัดการธนาคารแห่งหนึ่งฮาไทยรัฐกับพระพีพานเรียนจบแพทย์ทำงานในโรงพยาบาลเดียวกันความสัมพันธ์ของฮาไทยรัฐกับยงยุทธนับวันยิ่งห่างเหิน ผิดกับธนาที่อย่างรักมั่นคงเสมอต้นเสมอปลายกับขัไทายรัฐจนทำให้หัตไทารัฐวันไหวขพ้นทุกวันพอพอกับปรวริศที่อย่างมั่นคงเหนียวแน่นต่อรบพีพันซึ่งยิงทำให้ระพีพันหนักใจเพราะอุไรไม่ยอมรับในตัวปรวริศแน่นอนคนที่สร้างปัญหาให้รบพีพันอีกคนคือลือชัย หลังจากออกจากคุกก็ติดยาบ้าทำให้พยอมผู้เป็นแม่เครียดระพีพันธ์ต้องทำหน้าที่พาน้องต่างมานดาไปบำบัดและคอยดูแลทำให้พยอมซาบซึ้งใจระพีพันธ์มากส่วนอัมพรก็ตอมใจเรื่องยงยุทธหนักขึ้นทุกวันในที่สุดก็ล้มป่วยหนักทุกคนพยายามให้ยงยุทธมาเยี่ยมอ,อัมพรทำให้หัทไทรัตรู้ความจริงว่า ยงยุทธกับธนาเป็นพี่น้องแม่เดียวกันจากพระพีพันธ์เพราะมาขอร้องให้หัทไทรัฐพายงยุทธมาหาอัมพรให้ได้หลังจากฮัทไทรัฐพยายามอย่างหนักสุดท้ายยงยุทธก็ใจอ่อนยอมมาเยี่ยมอัมพรจนได้เมื่ออัมพรเจอยงยุทธก็ดีใจมากสั่งเสียให้พี่น้องอย่าทอดทิ้งกันช่วยเหลือกันเวลามีเรื่องเดือดร้อนให้รักย่าให้มากๆ และขอร้องอุไรไม่ให้ขัดขวางความรักของปวริศกับรับพีพันอุไรจำใจตอบตกลงเห็นแก่พี่สาวที่กำลังจะจากโลกนี้ไปแล้วอัมพรก็สิ้นใจอย่างสงบสุดาตัดสินใจบอกเรื่องราวต่างๆในอดีตที่เป็นปมขัดแย้งระหว่างย่าแย้มกับอัมพรให้ยงยุธรู้เพื่อกำจัดคนที่จะได้รับมรดกจากแย้มได้อีกหนึ่งคน เมื่อยงยุทธรู้เรื่องแล้วก็รับไม่ได้กับการกระทําของผู้เป็นย่าเขาโกรธย่ามากกลับไปทะเลาะกับย่าแย้มยกใหญ่แล้วก็เก็บเสื้อผ้าหนีออกจากบ้านยอมทิ้งทุกอย่างมุ่งหน้าไปที่เชียงใหม่ทำให้แย้มเกือบหัวใจสลายงานศพอภพรแย้มตามหายงยุธในงานแต่ก็ไม่พบเพราะเขาไม่ได้มางานศพ ปวร,ริตเองก็ตัดสินใจไปหาอุไรขอแต่งงานกับระพีพันธ์อุไรรับปากง่ายดายแต่ก็มีเงื่อนไขคือนางแย้มย่าของปวร,ริตต้องตายก่อนทําให้ระพีพันธ์ไม่พอใจที่อุไรทําร้ยรายจิตใจปวร,ริตแบบนั้นความผุ่นเคืองเรื่องนี้ไม่ทันหายระพีพันธ์ก็ได้รับข่าวร้ายเรื่องพ่อคือลูพงขับรถลงข้างทาง เข้าห้องจุกเฉินและถึงขั้นเป็นอมพาสสร้างความทุกข์ให้พยอมเพิ่มขึ้นส่วนยงยุธหลังจากออกจากบ้านไปก็ได้ไปเป็นผู้จัดก,การรีสอร์ทที่ลำฟางซึ่งเป็นของวสันเพื่อนสนิทสมัยเรียนมหาวิทยายลัยเขาไม่ได้สนใจครอบครัวอีกเลยโดยเฉพาะแย้มที่ตอนนี้กำลังเกิดปัญหาลูกนี้ไม่ยอมผ่อนดอกเบี้ย ทะเลาะตบตีกันจนทำให้หนางแย้มแค้นและจ้างคนไปแก้แคนลูกนี้จนเรื่องถึงตำรวจทำให้ประยูนหนักใจมากธนาอยากพาฮัทไทยรัฐไปพักผ่อนตามจังหวัดจึงชวนปรวริศกับระพีพันไปด้วยกันบังเอิญมาพักรีสอร์ทที่ยงยุทธทำงานอยู่ทาให้ยงยุทธเห็นความสนิทสนมของธนากับพัทไทรัฐและนึกน้อยใจว่า พรัคงคิดเปลี่ยนใจจากเขาแน่ยงยุทธก็ได้พูดคุยกับพัทรัตที่รีสอร์ทเขาถามให้มั่นใจว่าความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิมหรือไม่พัทรัตรู้ใจตัวเองว่าควยขวยมาทางธนาแต่ตอนนี้ก็ไม่อาจทำร้ายจิตใจของยงยุทธได้จึงสนอมใจว่ายังคงเหมือนเดิมละระดาขับรถชนมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ตกใจโทรหาก้องพบทาให้ละรดารู้สึกดีกับก้องพบมากที่มาช่วยเหลือข่าวร้ายของประยุนก็มาถึงเมื่อแยมเกิดอาการป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายทําให้ต้องพยายามตามหายงยุทธ์กลับมาเป็นกําลังใจให้ย่าส่วนธนาดูท่าทางแล้วว่าหทไทยรัฐคงตัดสินใจไม่เด็ดขาดว่าจะเลือกใคร เลือกที่จะเป็นฝ่ายไปโดยจะไปเรียนต่อที่เมืองนอกหาไทาร์จใจหายรีบเผยความรู้สึกที่แท้จริงในใจก่อนที่ทุกอย่างจะสายไปเพราะเธอรู้ใจตัวเองแล้วว่าเธอรักธนาไม่ใช่ยงวทธอีกต่อไปธนาดีใจมากและไม่ไปเรียนต่อยอมทำตามใจหาไทาร์ทุกอย่างเพียงเธอต้องการ อาการแย่ไม่ดีขึ้นและยังคิดถึงหลานมากในที่สุดยงยุทธก็ติดต่อกลับมาที่หาไทยรัฐและคิดจะกลับมาเยี่ยมย่าแต่พอดีเขามีอาการหอบหืดอกำเริบเข้าโรงพยาบาลกระทันหันและพีพันกับละรดาจึงมาตามเขาพาเขากลับไปหาญาติจนได้แต่เมื่อมาถึงยงยุทธกลับตัดพ้อเรื่องในอดีตและบอกว่าเกลียดย่า ทำให้แย้มเสียใจมากในขณะที่สุดาสะใจที่ได้เห็นภาพสุดแค้นแสนรักของย่าหลานและหวังว่าครอบครัวตนจะได้ครอบครองสม,สมบัติแต่เพียงผู้เดียวพยอมต้องกลับไปดูแลลือพงแทนอ้อยเมียของลือชัยที่กำลังแพ้ท้องทำให้หน้าที่ดูแลแย้มเป็นของสุดาซึ่งเป็นโอกาสดีที่สุดาจะเป่าหูแย้ม เรื่องที่ยงยุธเนรคุณและยุยงให้เปลี่ยนพินัยกรรมแย้มเมื่อฟังสุดาให้ร้ายหลานก็นึกเปลี่ยนพินัยกรรมใหม่โดยไม่บอกกับสุดาคือยกที่นาตำบลหนองกระโดน65ไร่ที่จะยกให้ประยุนกับสุดาเปลี่ยนให้เป็นของยงยุธแทนยงยุทธพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่กับหาไทยรัฐ เพราะเริ่มรู้สึกแล้วว่าหาไทยรัฐเปลี่ยนไปและคงเป็นเพราะธานายงยุทธรุกหนักโปรคุยเ่ิกแต่งงานกับหาไทยรัฐท,ทําให้เธอตัดสินใจบอกความจริงแต่ไม่ทันพูดอะไรยงยุทธก็มีอาการหอบหนดกำเริบเพราะเขาดื่มสุราย้อมใจและรดาจึงช่วยรีบพาส่งโรงพยาบาลหลังจากหายป่วยยงยุทธกลับมาบ้าน เห็นรองเท้าคู่คเท่าฝาหอยคู่เก่าเก็บของเขาวางอยู่บนเกียงทำให้เขานึกสํำนึกในบุญคุณที่ย่าเลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็กจึงรีบไปหาย่าทำให้สุดาระแวงว่าแย้มจะเปลี่ยนใจย,ยกสมบัติให้ยงยุทธอีกทั้งๆ้ที่ก็ไม่รู้ว่าพี่นการที่แย้มเปลี่ยนไปนั้นตัวเองได้เสียผลประโยชน์ไปแล้ว สุดาจึงลักลอบเพิ่มความเร็วของสายน้ำเกลือให้เร็วขึ้นจนแย้หัวใจวายตายยงยุสเสียใจมากแต่สุดากลับไล่เขาทั้งอ้อมเพราะคิดว่าย่าอาจจะไม่ยกสิ่งใดให้เขาเลยก็ได้แต่เมื่อพินัยกรรมของแย้มเปิดสุดาเองก็กลายเป็นคนที่ได้น้อยที่สุดยงยุทธทำให้เขาตื้นตันใจที่ย่ารักเขามากถึงเพียงนี้ สุดาเจ็บใจที่สมบัติที่ตนจะได้กลายเป็นของยงยุทธจากความโลภของตนเองฮัทไทรัฐตัดสินใจบอกเลิกยงยุทธทางจดหมายเราไม่กล้าที่จะบอกต่อหน้าเนื่องจากยงยุทธต้องเจอกับเรื่องสะเทือนใจมากมายแต่ถ้าไม่บอกตอนนี้ปัญหาก็จะคาราคาสังต่อไปไม่จบยงยุทธอ่านจดหมายแล้วเสียใจมาก เขาเขียนพินัยกรรมยกสมบัติให้กับละละดาลูกของประยุนกับสุดาที่มักจะคอยห่วงใยเขาเสมอและตัดสินใจฆ่าตัวตายแต่ละละดาธนาและฮทไทรัชช่วยไว้ได้ทันธนารู้สึกผิดที่ขเขาได้ทำร้ายยงยุทธจึงขอให้ฮทไทรัชเลือกยงยุทธเสีย แต่หาทไทรัตไม่ยอมเพราะยงยุทธน่าจะค่อยๆเรียนรู้การสูญเสียแต่ธนากลัวว่ายงยุทธจะคิดสั้นอีกธนาจึงพยายามออกห่างหัไทรัตแต่ยงยุทธรู้แล้วว่าหทไทรัตไม่ได้รักเขาต้นเหตุก็เกิดจากตัวเขาเองและเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นทำให้เขาตัดสินใจบวชหทไทรัตกับธนาจึงมาขอขามายงยุทธในงานบวช ส่วนปรวริดกับระพีพันธ์นาก็ช่วยพาสุดาและประยูนไปสู่ขอกับอุไรอุไรตอบตกลงแต่มีข้อแม้ให้ใช้นามสกุลของฝ่ายหญิงเพราะเธอไม่มีลูกชายสืบสกุลทําให้รัพีพันธ์ขุนเคืองใจแม่มากในที่สุดประยูนกับสุดาก็ยอมมาขอขมาทั้งน้ําตาเพื่อความสุขของลูกทั้งสองฝ่าย อย่าได้เหมือนกับรุ่นพ่อแม่ที่ต้องผิดหวังทำให้อุไรย,ยอมอโหสิกรรมทั้งน้ำตาเช่นกันมายุรีน้องของธนาอีกคนก็มีแฟนเป็นผู้กองวันชนะคอยดูแลทำให้ธนาหายห่วงไปอีกคนพระยงยุทธ์ขึ้นรรม,มาเทศโดยมีแม่ชีอำ่ำยายของเขาและทุกคนมาพร้อมหน้ากันเทศนาธรรมที่ทราบซึ้งในเรื่องของความรัก ที่ก่อให้เกิดทั้งสุขทุกข์หรือแม้แต่ความเจ็บปวดอนุภาพของความรักช่างยิ่งใหญ่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกให้เป็นอนุภาพที่สุดแค้นหรือแสนรักติดตามชมเรื่องราวความรักและความแค้นของสองครอบครัวได้ในละครสุดแค้นแสนรักทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลา20นาฬิกา20นาที ทางไทยทีวีสีช่อง3เริ่ม18เมษายนนี้